ขอแนะนำผงเห็ดหลินจือชนิดแคปซูล ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารตาเกียงมิง ช่วยบำรุงตับทำให้นอนหลับดี มือเท้าไม่ตึงไม่ชาสายตาใสมองได้ไกลขึ้น และโดยเฉพาะเพื่อนๆนักดื่มแอลกอฮอล์ทุกท่าน ทานผลิตภัณฑ์เสริมอาหารตัวนี้เพื่อบำรุงตับ เมื่อตับท่านดีไตของท่านก็จะดีขึ้นด้วยเช่นกัน ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารตัวนี้รับประทานได้ทั้งคุณสุภาพบุรุษและคุณสุภาพสตรีเลยนะครับ เพื่อนๆสามารถสั่งซื้อได้ทางเบอร์โทรที่ขึ้นไว้หน้าจอนี้ แล้วก็เพจที่ขึ้นหน้าจอนี้ได้เลย และสิทธิพิเศษวันนี้นะครับ บอกว่ามาจากรายการ โอ๊ค วี ไอ พี รับส่วนลดทันที อย่าลืมครับติดต่อโทรไปปรึกษาและทักไปที่เพจนี้ได้เลยนะครับ สวัสดีครับเพื่อนๆที่รักทุกท่าน ตอนนี้ผมทำรายการเที่ยวกะโอ๊คเป็นรายการที่จะรีวิวสถานที่ท่องเที่ยว ผมจะเก็บภาพบรรยากาศและวิวสวยๆของประเทศต่างๆ พร้อมทั้งแนะนำวิถีชีวิต และประวัติศาสตร์ความเป็นมา รวมถึงอาหารการกินแปลกๆของแต่ละประเทศ มาให้เพื่อนๆได้รับชมกัน เดี๋ยวผมจะวางลิงก์ไว้ให้ใต้คอมเมนต์นี้นะครับ เพื่อนๆสามารถกดเข้าไปรับชมได้เลย แล้วฝากเพื่อนๆช่วยกดติดตามช่องเป็นกำลังใจให้รายการผมด้วยนะครับ ขอขอบพระคุณทุกท่านครับ
มันเป็นวันนั้นเป็นวันที่กลุ่มขบวนการ จะใช้กลุ่มอะไร หลายจังหวัดเกิดนะ
ครับ
เกิดที่สบายย้อยเนี่ยที่ปิดล้อมโรงพักแล้ว
ครับ
แล้วตอนหลังโรงพักก็กลับมาปิดล้อมยิงตายหมดสิบเอ็ดศพที่เป็นคดีความอยู่
ครับ
แล้วยิงที่ ที่ไหนอีกห้าจุดแต่ที่จุดจุดจุดที่มีปัญหาที่ปัตตานีก็คือจุดที่ ที่มัสยิด คือเซเนี่ย
ครับ
คือเช้า เนี่ยถือมีดถือพระเนี่ยเข้าไปปิดล้อม ป้อมตำรวจ
ครับ
ก็ตำรวจตายไปคนหนึ่ง
โอ้โฮ
มันก็ถูกยิงไปแล้ว มันก็หนีเข้าไปอยู่ในมัสยิดมัสยิดเก่าที่ข้างๆป้อมตำรวจนะไม่ไกลเท่าไหร่
ครับ ครับ
แล้วก็ตำรวจก็มาล้อม ล้อมตั้งแต่เช้าก็ มอบตัวก็ไม่มอบตัว คือกองทหารก็เข้าไป ดำเนินการ
ครับ
ผมนั้นเป็นผู้ช่วยอยู่ ก็ไป สังเกตการอยู่ที่ สนามบิน ปัตตานี
ครับ
สนามบินปัตตานีบ่อทอง สนามบินบ่อทองว่าไม่ห่างเท่าไหร่ห่างประมาณสักสามสี่กิโล ก็คอยฟังข่าวเพราะเราไม่มีหน้าที่นะเป็น เป็นเรื่องผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคสี่พลตำรวจโทธานีทวิศรีเข้าไปควบคุมดูแล
ครับ
ก็ปิดล้อมไม่เราคิดว่าปิดล้อมกำลังแค่สิบ สี่สิบห้าคนอยู่ใน ปืนก็คงไม่มีมากเพราะไปนี่โดยทั่วไปเลยไปด้วยมีดด้วยพระแต่ปืนไปได้ปืนตำรวจที่ป้อม
ครับ
เข้าไปจากสองสามกระบอก
อืม
ทีนี้มันก็ไม่ยอมไม่ยอมเราว่าเอ๊ะเราก็ไม่ได้เข้าไปเกิดแต่ว่าคิดว่าแนะนำแบบว่าเอ้ยไอ้รถถังเราก็มีนะไอ้รถถังหุ้มเกราะ
ครับ
ของตชของนของฐานของตชด เราก็ปิด เข้าไปไปชิดแล้วจะพ่นในยาสลบหรือพ่นอะไรเข้าไปพ่นควันมือพ่นเข้าไปมันยิงมาก็ไม่ถูกเราแล้ว
ครับ
มันน่าจะทำได้เราก็นึกไม่ออกพื้นที่ว่ามันรถมันจะปีนไม่ได้ไม่ได้ ก็ไม่ทำอะไรกันทีนี้ทางนั้นก็ ปิดล้อมมันก็สายขึ้นสายขึ้นสายขึ้นผมก็ถามธานีว่าเอ้ยธานี มันจะทำไงบอกว่าผมไม่มีอำนาจหน้าที่แล้ว มันเป็นอำนาจของทหารเข้า
ครับ
control ใน เขาเรียกภารกิจนี้นะ
ครับ
เป็นหัวหน้าดำเนินการนะทหารก็ control แล้ว เขาเรียกเบเรแดงมาคุมแล้วท่าน พลเอกอะไรซึ่งสนิทกันมาก เนี่ยดังๆสมัยท่านยกทักษิณเนี่ย
ครับ
ก็ สุดท้ายคือมีทหารบ่ายสองบ่ายสามเนี่ยทหารโผล่ไปยังไงบ้างพอรถยิงมาโดนโป๊ะเลย นี่ก็บอก ไม่ปล่อยแล้ว ถ้าค่ำจะเป็นปัญหากำลังคนมาไม่รู้มาจากไหนจากไหนเยอะแยะ แล้วสื่อสื่อมาเลมาเลยมากันเต็มเลย
ครับ
ก็เลยถล่มเลยคอ แป๊บเดียวก็เละ เขาปิดล้อมหมดเอาศพกันออกมา
สิบเอ็ดศพ
สิบเอ็ดศพอะไรทั้งหมดคือทั้งหมด
ครับ
ทีนี้มัน มันก็ก็ยุติไปแต่ว่าเป็นคาราคาซังกันจนบัดนี้เป็นความไม่เข้าใจจน
เป็นไฟแค้นนะ
ครับ ก็ ก็เจรจาบางทีก็ฟังไม่มันไม่ฟังกันนะมันพูด
ครับ
เจรจาไม่ยุติเจรจายุติกันได้มันก็จบแต่ว่ามันพูดลำบากให้มอบตัวก็ไม่มอบตัว
ครับ
ไอ้เราก็เข้าไปก็โดนยิง ทีนี้ ทหารก็ก็ก็มักจะใช้วิธีเด็ดขาดก็ก็เป็นเรื่องเป็นเรื่องดี
ครับ
ก็เสียใจกันทั้งสองฝ่าย
ครับอ่ะแล้วหลังจากนั้นท่านเป็นพลโทกี่ปีแล้วไปจบพลเอกปีไหนเกษียณยังไงฮะ เดี๋ยวจะจบเรื่องป๋าเปรม พอดี
อืม
ไทม์ไลน์นี่ผมมาซื้อฟื้นความทรงจำให้ท่านเลยนะ <laughs> ผมผมมารื้อฟื้น
ไม่
story ท่านเลยนะ
ผมไม่ ผมผมจริงมันเยอะแยะแต่ว่ามันนึกไม่ออกเดี๋ยวนี้
ใช่ฮะ
ก็เลย อ่าก็เป็นตัวนี้ฝ่ายบริหาร
ครับ
ก็ปฏิบัติหน้าที่ในสำนักงานเนี่ยก็ก็ไม่ไม่ไม่มีหน้าที่อะไรเพียงแต่ว่า
ไม่ได้บูแล้ว
ก็ตอนนั้นก็คือที่เราได้ ผมมาอยู่ในกรุงเทพก็มีพี่น้องประชาชนที่เป็นชมรมนะครับ
ครับ
ชมรมโชคดีชมรมเทียนชัยชมรม มิตรภาพชมรมหลายหลายชมรมในกรุงเทพที่เขารวมกลุ่มรวมก้อนกันสังสรรค์สามัคคีกันเราครับรวมกลุ่มพอมีเหตุการณ์ภาคใต้ในเกี่ยวกันตั้งแต่ปีสี่ ห้าสี่หกสี่เจ็ดมาเนี่ยมันมีสี่เก้าห้าศูนย์นี่ก็มีคนตายตลอดนะก็จะมี
ครับ
มอบเงินประจำปีให้เรารวมคนเลยที่เสียชีวิตในประจำปีว่าปีนี้มีใครกี่คนกี่คนมีกี่ครอบครัวเสียชีวิตกี่ครอบครัวใครกี่คนพ่อแม่เนี่ยมารวมกันแล้วมอบเงินให้ หมื่นสองหมื่นสามหมื่นแล้วแต่แล้วแต่สภาวะก็เป็นคนเป็นร้อยคนเราก็ไปมอบทุกปีนะ
ครับ ครับ
ก็ได้ความร่วมมือจากพี่น้องในชมรมต่างๆเนี่ยที่ที่ผมเอ่ยชื่อมาเนี่ย
ครับ
ก็เรียกว่าพี่น้องในกรุงเทพมีน้ำใจมากมาย ตอนผมเป็นรองผบเนี่ย ก็รู้จักคนกันมากเพราะฉะนั้นเวลาเราจัดมาบริจาคก็จะมาจากกัน พอสมควรเลยแล้วที่บินไปช่วยก็ไปกัน
ครับ
ก็เรียกว่ามีน้ำใจกันมากๆก็เนี่ยผมก็ถือขอบคุณพี่น้องทุกๆฝ่ายทุกส่วนในกรุงเทพมหานครที่เป็นพรรคพวกเนี่ย
ครับ
อาจจะเอ่ยชื่อไม่ทั้งหมดว่าท่านได้ช่วยเหลือพี่น้อง ที่เสียสละเลือดเนื้อชีวิตเพื่อพี่น้องประชาชนเนี่ย
ครับ
กัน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 อย่างเข้มแข็ง นะครับมอบโล่มอบเกียรติบัตรให้ไปแล้วก็ไปพบตัวเขา ซึ่งอันนี้ก็ได้ประโยชน์ส่วนหนึ่งแต่เดี๋ยวนี้ก็ยังมีเหตุการณ์เช่นนี้อยู่ ไม่จบไม่สิ้นครับนี่ก็เมื่อไม่กี่วันเนี่ยก็ที่สุขิริน
ครับ
ก็หน่วย กอบกู้ระเบิดของจังหวัดนราธิวาสก็ไปกู้ระเบิดก็ถูกตัดขา
ครับ
ซึ่งพรุ่งนี้ผมก็จะพรุ่งนี้ผมจะลงไปพร้อมกับพลโท นพดลเผือกโสมล
ครับ
ก็จะเอาเงินจากกองทุนพลเอกเพียรเอกสมยาเนี่ย
ครับ
ซึ่งเป็นกองทุนของใช้ชื่อของเพียรนะครับแต่ของของ ของช่องสาม
ครับ
แล้วก็ของกรมตำรวจร่วมกันขอบริจาคจากพี่น้องประชาชนมา ตอนนี้มีทุนอยู่ประมาณสิบล้านเศษเพื่อจะช่วยเหลือกับผู้ที่รับบาดเจ็บล้มตายให้กับครอบครัวเขาและกิจการอื่นที่เป็น สาธารณประโยชน์กับเรื่อง ข้าราชการภาคใต้เนี่ย
ครับ
ครับพรุ่งนี้ผมก็จะลงไปเพราะฉะนั้นก็ยังถือโอกาสว่า เอ่อ ทำยังไงที่ที่อยากเกิดสันติสุขในภาคใต้
ครับ
เราเราคิดว่าอย่างนั้นกันนะครับ แล้วก็ ช่วงปีสี่ ห้าสี่หกสี่เจ็ด
ครับ
เราอยู่ด้วยกันตรงนี้ก็ ผบ.สันเป็นผบ.
ช่วงนั้นผบ.สันรัฐบาลทักษิณ
รัฐบาลท่านนายกทักษิณนะครับ
ครับ
ความจริง ก็ ก็ จะคุยเรื่อง เรื่องท่านผบ.โดนรักษาการ
ได้ครับคุยได้ครับ
ได้
จะได้รู้ที่มาว่าท่านมาเป็นพลเอกได้ไงฮะ ไล่ไทม์ไลน์ไป
ผม ก็ ก็อยู่ด้วยกันนะทำงานด้วยกันมากันเรียกว่าสบายๆไม่มีปัญหาอะไรขึ้นมาแล้วก็เราก็ดูแลในปัญหาภาคใต้ในปัญหาภาคเหนือภาคอะไรเนี่ยก็อยู่ ก็มีแต่บุญเพ็ญบุญเป็นบุญอะไรแล้วเราอยู่กันมาอยู่มาด้วยดีเนี่ย ก็ ในช่วงก่อนเกษียณนะปีสี่ สี่เจ็ดเนี่ย ปีสุดท้ายปีสี่เจ็ดเนี่ย ก็ ประมาณวันที่สิบเก้า เมษมีนาอะไรอะไรเนี่ยหรือหรือเมษาเนี่ยอยู่ๆผมก็รับ
ครับ
โทรศัพท์ไปรักษาการแทน
แทนท่านสัน
แทนโบสัน ตอนนั้นท่านบอกไปออสเตรเลีย
ครับ
ก็ ก็ ไม่มีเหตุผลอะไรนะ
ครับ
กลับมาก็ท่านก็ไปช่วยอยู่สำนักนายก
ครับ
แต่ผมก็รักษาการแทนปฏิบัติหน้าที่ก็มันปฏิบัติไม่เต็มที่เหลืออยู่หกเจ็ดเดือนเราก็ทำตามที่เราจะทำได้แต่ว่าเหตุการณ์มันก็ไม่มีอะไรตอนนั้น
ครับ ตอนนั้นท่านเป็นพลตำรวจโทอยู่ใช่ไหม
เป็นพลเอกไปแล้ว
อ๋อเป็นเอกครับ
พลเอกเท่ากัน
ครับ
แต่มันเพียงแต่ว่ารักษาการอยู่เจ็ดปีจนกระตุกเกษียณ
ครับ
เกษียณแต่ว่า เราก็มันนึกว่ามันเรื่องอะไร
ครับ
ท่านผบก็โอเคนะกับท่านนายกทักษิณนี้ เอ่อก็ ไม่มีปัญหาอะไร
ครับ
ก็เข้าใจกัน เอ่อ ก็ ผมคิดเอาเองนะว่า
ครับ
น่าจะมาจากการที่ พบสันนี่ผมนับถืออย่างคือว่า คือ พูดกันตรงๆว่า เขาแข็งในบางเรื่อง
ครับ
เรื่องการแต่งตั้งโยกย้ายนี่เรา ก็ตกลงกันว่า ไม่เชิงตกลงเป็นกันว่าเออน่าจะเคลียร์กันได้ว่า เออในการแต่งตั้งนี่เราควรจะให้ ผู้บัญชาการท้องที่เนี่ย
ครับ
เขามีสิทธิ์มีอำนาจในการแต่งตั้งลูกน้องเขา
ครับ
เพื่อเขาจะได้ทำงานได้
ดึงคนเก่งๆขึ้นมาช่วยเนี่ย
ใช้คนได้รู้คนในพื้นที่
ครับ
ต้องให้เกียรติเขา
ครับ
ผู้จัดการถ้าผู้จัดการที่ตรงๆนั้นถ้าไม่ใช่ความเป็นพวกอีกก็ก็ช่วยไม่ได้มัน
ครับ
แต่เราก็หวังอย่างนั้นทีนี้ก็เลย เอ่อ ก็บอกว่าเอา ถ้าทางการเมืองจะขอกลับบ้านเรื่องปกตินะพูดกันตรงๆว่าขอมาละ
ครับ
เขาก็จะให้ไปสัก ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์
ครับ
จะขอมากี่คนมาแล้วลงนี้ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์เนี่ย
ครับ
ตั้งแต่นายกลงไปใครก็แล้วไป แล้วก็ระดับผู้บัญชาการผู้บัญชาการผู้บัญชาเราเนี่ยผบรองผบเนี่ยจะขอใครมั่งก็เอาไปสักยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์
ครับ
ก็ให้คนในพื้นที่นั้นแหละแต่ว่า
ครับ
ไปจากใครจากใครที่คนมีคุณภาพ
ครับ
แล้วอีกห้าสิบเปอร์เซ็นต์ก็เป็นของผู้บัญชาการในพื้นที่เขาได้ทำงานได้
ครับ
ก็ก็ happy ดีก็สบายใจดี พี่พงศ์ประสานแกจะไม่ยอมในกรณีที่ ฝ่ายการเมืองเนี่ยผมพูดตรงๆนี้ว่า มีที่ขอได้สักคนนี่คือสักสองคนนี่ขอเป็นสิบ
ครับ
แล้วนี่นี่คนรองนายกนี่คนก็หมดแล้ว
ครับ
ตำรวจจะไปเหลืออะไร
ครับ
มันก็สามสี่ปีนึงก็จะไม่ได้คนตามที่ต้องการพงศ์ประสานแกก็ไม่ยอม
อ๋อ
ไม่ยอมอะไม่อยู่ในกระตั้งแต่บทถ้าไม่ก็ไปคุยตกลงตั้งแต่นายกลงมาว่าพูดให้รู้เรื่องว่าภายในยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์เนี่ยท่านเอาใครก็ว่าไป
ครับ
อ๋อมันอึดอัดครับพอยุคนี้มันใครก็ขอได้ไหมตำรวจถ้าไม่ถึงวิ่งวิ่งต้นนึงทีนี้พูดกันตรงๆนะ
ครับ
ก็เป็นเรื่องเศร้าของข้าการตำรวจตรงนี้ทำนานดีก็ไม่ได้ประโยชน์อะไร ผมก็ฝากว่ามันคงจะเข้ากรอบกันมาในในยุคนี้ น่าจะกรอบขึ้นมาขึ้นก็ช่วงนั้นก็เลยก็ เป็นที่มาของทำให้ท่านชวลิต เซ็นคำสั่ง ให้บอกว่าท่านไปช่วยกัน
ไปใช่แล้ว ท่านขึ้นมาเป็นรักษาการแทน
ผมรักษาการแทนก็
เจ็ดเดือนประมาณ
เจ็ดเดือนเจ็ดเดือนก็เกษียณ
ช่วงที่รักษาการแทนมีข่าวอะไรระดับคับประเทศไหมฮะไม่มีแล้ว
ไม่มีอะไรเลยนะทั้งนั้นมันก็เรียบร้อยเงียบด้วยดี
ครับ
เราก็ ไม่มีปัญหาอะไรเพราะว่า ไม่มีมันไม่มีเหตุการณ์อะไรด้วยทุกอย่างก็เรียบร้อยไปด้วยดี
เดี๋ยวสุดท้ายนี้ครับเหลือเวลาอยู่หน่อยหนึ่งอยากให้ท่านพูดถึงช่วงที่ท่านทำงานแล้วตอนนั้นพลเอกเปรมเป็นนายกใช่ไหม ที่ท่านบอกมาตรการอะไรที่ว่าดับดับไฟที่ท่านบอกที่พลเอกเปรมสั่งอะไรมานะที่ว่า
อ๋อ
ที่ท่านพูดอะไรหกอะไรอ่ะ
หกสิบหกทับสองสามนั่นก็คือปัญหาผค
อ่าท่านลงเนี่ยมันคืออะไรครับ ครับ
ปัญหาเอ่อผู้ก่อการร้ายเอ่อโจรจีนคอมมิวนิสต์เนี่ยนะ
เป็นนโยบายของท่านเปรมเหรอ
เอ่อเป็นนโยบายที่ ออกมาหกหกทับสองสามนะ
ครับ
ครับท่านนายกเปรมก็คงจะเป็นคณะทำงาน
ครับ
นะ ได้ ออกคำสั่งนี้มาเพื่อปรองดองเพื่อฟื้นฟูจิตใจเพื่อเข้ามาสมัครสมานเพื่อทำมากินเพื่อกลับเนื้อกลับตัวกันอะไรตรงนี้
ครับ
ก็ ทำกันทุกแห่งทุกทั่วทั่วประเทศเนี่ย
ครับ
ก็ ที่พัทลุง ที่สุราษฎร์ความสำเร็จในการ แก้ไขปัญหาเรื่อง ผู้ก่อการร้ายคอมมิวนิสต์เนี่ย
ครับ
ก็คือมาจากนโยบายหกสองสามนโยบายเพื่อ กลับเนื้อกลับตัว
ครับ
เพื่อมอมน้อมมาตัวให้ไปร่วมเป็นผู้พัฒนาชาติไทยด้วยกันเนี่ยก็นำความสำเร็จมาสู่
ครับ
ปัญหาภายในของเรา
ครับ
ได้อย่างเห็นได้ชัดเลยนะครับก็ที่พัทลุงนี่ก็สองห้าสองหก ก็เริ่มออกมาสองเจ็ดสองแปดแต่แล้วก็ยุติ
ครับ
ออกออกกันจนหมด แล้วก็ สถานการณ์ก็เกิดความเรียบร้อยดีก็ ท่านพลเอกเปรมติณสูลานนท์เนี่ยผมคิดว่าเป็น วีรบุรุษ
ครับ
เป็นรัฐบุรุษ และเป็น คนที่ เป็นไอดอลของคนภาคใต้
ครับ
ครับท่าน
ท่านเปรมเป็นคนจังหวัดไหน
คนสงขลา
ครับ
เรียนมหาวิทยาลัยวุฒิศิษย์เก่ามหาวิทยาลัยวุฒิวันนี้เราก็เพิ่งทำบุญให้ท่านในการครบรอบที่ท่านเสียชีวิตไป หกหรือเจ็ดปีเนี่ย
ครับ
ครับที่วัดบวรนิเวศก็มีพี่น้อง ชาวสงขลาสมาคมชาวสงขลาแล้วก็พี่น้องชาวมหาวิทยาลัยวุฒิท่านเป็นศิษย์เก่ามหาวิทยาลัยวุฒิ
ครับ
ก็ได้ร่วมกันทำบุญอุทิศส่วนบุญให้ท่าน ก็เรียกว่าท่านเป็นศูนย์กลางศูนย์รวมใจเพราะว่านโยบายของท่านคือว่า คนเราเกิดมาต้องทำต้องทดแทนคุณแผ่นดิน
ครับ
เพราะ เกิดมาแล้วมันต้องเห็นกับชาติเห็นกับบ้านเมืองไม่ใช่เกิดมาเสียเปล่าเสียชาติเปล่า
ครับ
ท่านก็เป็นตัวอย่างที่ดีให้พวกเราตลอดมาแม้แต่เป็นรัฐบาล ในช่วงรัฐบาลของท่านเนี่ยว่า โอ้โหเรียบร้อย
ครับ
นะแก้ปัญหาต่างๆเลยแล้วก็พอเพียงแปดปีก็โอเคไม่โอเค เพราะการเมืองคือการเมืองมันก็อยากจะได้ทีนี้ท่านก็บอกว่าพอแล้วท่านก็พอแล้วก็จบ ท่านก็เรียกว่าท่านเป็นคนที่มีน้ำใจ
ครับ
ใจกีฬาแล้วก็เป็นผู้ที่ มีคนเคารพนับถือยำเกรงแล้วก็ น่าเลื่อมใส
ครับ
ครับนั่นคือ พลเอกเปรมติณสูลานนท์ของเรา
อ่าสุดท้ายนี้ปัจจุบันนี้ครับท่านทำอะไรกิจกรรมอะไรเพื่อสังคมอยู่บ้างครับบอก เอฟ ซี หน่อยครับและท่านดำรงตำแหน่งอะไรอยู่บ้างตอนนี้
ครับ ผมก็ เออ เป็นนอกจากเป็นข้าราชการเกษียณเดี๋ยวนี้นะฮะ ก็ได้ลาออกจากนายกสมาคมใต้ผมเป็นนายกสมาคมใต้มา
ครับ
ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสองปี
ครับ
ยาวนานแล้วก็ขอตัวมาเพราะมันเหนื่อย นะก็ แล้วก็เดี๋ยวนี้ก็ยังทำในส่วนราชการก็เป็น คณะ กรรมการกองทุนกองทุนเงินทดแทนของ กองเอ่อกองประกันสังคม
ครับ
กระทรวงแรงงานอยู่อันส่วนหนึ่งส่วนหนึ่งก็เป็นผู้ปฏิบัติหน้าที่ แทน สภามหาวิทยาลัยการกีฬาแห่งชาติ
ครับ
นะครับแล้วก็อันเป็นส่วนช่วยหนึ่งน้อยก็เป็นกรรมการบริษัทต่างๆก็สองสามบริษัท
ครับ
ซึ่งเราก็ เป็นวิทยาวัจกรวัดชลประทาน
ครับ ครับ
เดี๋ยวนี้เขาวัดเขาว่า แล้วก็วิทยาวัจกรวัด ราชาธิวาส
ครับ
วันนี้ไปเจอท่าน เจ้าวาดคนสงขลาเจ้าวาดวัดบวร
ครับ
ท่านบอกให้ไปทางวัดบวรบ้าง <laughs> สงสัยจะต้องบวชแล้ว <laughs> ครับก็เรื่องบุญเรื่องสุนทราเรื่องอะไรก็
สัก
ผมก็พร้อมเสมอนะครับตามกำลังแรงกำลังศรัทธา
ครับ
เดี๋ยวนี้ก็ทำสวนทำเกษตรกรเหมือนเดิมอยู่ที่สุราษฎร์ธานี
ครับ
ก็เรียกว่ายังมี จิตใจพร้อมที่จะเอื้อเฟื้อเกื้อกูลคนเรา อยู่ในสังคมกันได้เนี่ย เห็นใจซึ่งกันและกันครับ
ครับ
เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่กันเอาใจเขาใส่ใจเรา อยู่กันด้วยความเข้าใจ อยู่กันก็ด้วยความไว้วางใจ มีอะไรคุยกันได้ทำใจสบายเบิดเบิดอย่าไปเครียดอย่าไปซีเรียส
ครับ
แล้วเราจะสบาย นะครับก็ฝากทุกคนไว้ด้วย
จริงจริงไหมฮะ
ยากดีมีจนยังไม่สำคัญ
แต่ถามนิดนึงครับจริงไหมครับพอดีท่านแต้มเขาแซวมาเขาบอกโอ๊กเจอท่านสุนทรถามหน่อยดิว่า เป็นคนที่ไม่ด่าลูกน้องไม่เป็นเขาบอกท่านเป็นคนที่ไม่เคยด่าลูกน้องเลยเขาบอกว่ามีอยู่เหตุการณ์หนึ่งที่ท่านโกรธมากว่าลูกน้องเอาเอกสารอะไรมาให้เซ็นไม่รู้แล้วท่านบอกอุ้ยเซ็นไปกูติดคุกแน่ท่านแบบเรียกมันเข้ามาดิท่านแต้มบอกโอ้ยนี่ตายแน่เลยโดนท่านสุนทรเรียกท่านด่าไอ้หัวแมว นี่คือท่านด่าหยาบสุดเลยไอ้หัวแมว มันเกิดอะไรขึ้นทำไมท่านไม่ด่าลูกน้อง
ผมจำไม่ได้เลยว่า
อันนี้ท่านท่านแต้มมาบอกท่านท่านแต้มนั่งหน้าห้องท่านแล้วมีลูกน้องทำผิดแบบผิดเรื่องใหญ่เลยแล้วท่านแต้มไปตามมาบอกนายเรียกท่านแต้มบอกโอ้ยตายแน่ตายแน่เรื่องใหญ่แล้วทำไมถึงท่านด่าว่าไอ้หัวแมว
ผมจำไม่ได้
ไอ้หน้าแมวไอ้ไอ้หน้าแมวหัวแมว
ผมจำไม่ได้แต่ว่าไม่ซีเรียส
โอ้ ครับ
เพราะว่า เขาอาจจะทำมาอย่างนั้นนะแต่เราเราก็มันก็จะให้เราตายมันตายมันเขาก็ไม่ทำแต่ว่า
ครับ
เขาคงคิดอยู่แค่นั้นเขาคงได้แค่นั้นแล้วก็คงไม่มีปัญหาเขาทำมาเขาคงไม่มีปัญหาอะไร
ครับ
เพราะฉะนั้นแล้วแต่ผมว่าเรื่องโกรธใครไม่ค่อยโกรธ
แล้วจริงไหมที่ท่านไม่ค่อยด่าลูกน้องหยาบๆคายๆจริงไหมฮะ
มันก็มีด่าแต่ว่ามันก็ด่ากันแล้วไปจบด่าแบบเฮ้ยหามึงไม่ได้เรื่องเนี่ยก็ก็แค่นั้น
ครับ ครับ
มันมันก็จบแต่คือไม่ไม่ สบายสบายมันไม่ไม่เรื่องการคนอะไรกันเนี่ยมันไม่ค่อยมีบางคนบอกว่าไอ้นี่มึง
ครับ
ไป คนนี้มัน ช่างมันได้
ครับ
ก็ก็สบายใจ
อ่า
จบแค่นี้
และเพื่อนท่านนี่ก็เป็นเหมือนท่านนะท่านอังกูลก็เหมือนกันนะ เดี๋ยวนี้เป็นเอลวิสเพรสลีย์ไปแล้วล่าสุด
เฮีย มีความสุขผมดู
ได้ได้ไปเจอบ้างไหมฮะ ท่านเป็นเอลวิสเพรสลีย์ไปแล้วดูอยู่ใช่ไหม
ก็ดูเนี่ย ทุกวันเจอทุกวันเจอทุกวันมีคนผมอยากทำอย่างนั้นแต่ผมร้องไม่เป็นเพลง
ผมไปสัมภาษณ์ท่านทีไรท่านบอกโอ้ไปเดี๋ยวไปร้องเอลวิสเพรสลีย์กันนะชวนผมบอกผมไม่เอาท่านเดี๋ยวผมโดน เดี๋ยวโดน เอฟ ซี ทัวร์ลง ตอนนี้ท่านแต่งเป็นเอลวิสเพรสลีย์แล้วก็ท่านก็อารมณ์ดีฮะ
อ่า อารมณ์ดี
ท่านก็ออกออกรายการก็สอนต้องอารมณ์ดีต้องยิ้มต่ออายุ
ใช่
เหมือนกันเลยฮะเพื่อนท่านก็เหมือนท่าน
สุดยอดแล้วคุณพี่ผู้หญิงอ่ะแฟนก็
ครับ
ดีขึ้นอย่างผิดหูผิดตาเมื่อก่อนไม่สบายนะแต่สุดยอดบอกพี่นี่ผมชื่นชม
ใช่ฮะใช่ ครับ อ่ะ สุดท้ายนี้ครับก่อนจากกันเนื่องจากท่านเนี่ยท่านสุนทรซ้ายขวัญเนี่ยเป็นตำรวจยุคบุกเบิกนะฮะยุคบุกเบิกยุคตั้งแต่ไกลปืนเที่ยงเลย จนบัดนี้ท่านโลกมันเปลี่ยนไปเร็วมากมันเป็นโซเชียลมันเป็นทุกอย่างมีพรบอุ้มหายมีทนายความที่
ฉลาดเฉลยทีนี้
ไม่เอาเป็นว่ายุคที่ไม่มีใครกลัวตำรวจดูในคลิป YouTube TikTok ก็มีแต่คนท้าจราจรต่อยถอดเครื่องแบบมาต่อยกับผมไหมคุณมีหมายศาลมีหมายจับไหมคือเป็นยุคที่เราไม่กลัวตำรวจเลย
ใช่
ท่านอยากจะฝาก แนวทางหรือ mindset ยังไงให้กับน้องๆตำรวจยุคหลังในการทำงานบ้างครับ
ต้องฝากนะ เพื่อนๆตำรวจน้องๆตำรวจยุคหลังนี้ ผมคิดว่าเรา ต้องอดทนอดทนต่อความเจ็บใจไม่หวั่นไหวต่อความยากลำบากมันชัดเจนอยู่แล้ว และก็ฝากเรื่องไม่มากๆไอ้ลาภผลเราอยากเป็นตำรวจนะคุณต้องอยู่ในกรอบ ถ้าคุณมากๆแล้วผลมันไม่ไม่ใช่งานที่จะเกิดความได้บ้างคุณแล้วมันจะเป็นพิษเป็นภัยกับเรา หูตามันมีร้อยแปดคุณอย่าคิดว่ามันมีอะไร นะครับเพราะฉะนั้นก็ฝากทุกคนว่าทำงานระมัดระวัง ระมัดระวังในด้านกฎหมายในด้านส่วนตัวในด้านประพฤติ ที่สำคัญที่สุดคือต้องทำอย่างไรให้พี่น้องประชาชนเชื่อถือศรัทธาเราเราศรัทธาเนี่ยมันต้องทำให้เขาเชื่อถือเราต้องทำดี แต่ถ้าเรา ผมก็ไม่ใช่คนดีนะครับ ถามว่าได้รับเงินรับทองมีได้รับเงินรับทองมาจากพรรคพวกเพื่อนฝูงนี่แต่เขาให้มาเรายังคบยังกินอยู่ได้ตลอดบัดนี้ทุกแห่งผมไปยังกินได้เชิญชวนข้าวกินข้าวได้แต่ถ้าคุณให้เงินก็มาทีแล้วก็แด่ก็ด่าก็แช่งนี่ แล้วของไม่ครบไปเลยก็ไม่ใช่ครบแค่ผมนี่นะตำรวจคนอื่นก็ไม่ครบด้วยงั้นอย่าทำอย่างนั้น ทำอย่างไร ให้เขารักเราแล้วรักกันตลอดไป ให้เราร้อยบาทเนี่ยแล้วเรากินอยู่เขาจนตาย กับเราเอาก็หมื่นบาทในกรณีโอ้โหเป็นตายกันเนี่ย แล้วคุณจะไม่คุณจะถูกด่าทั้งปีทั้งชาติเนี่ยจะเอากันไหนกัน ผมคิดว่าความไม่มั่งในลาภผลนี่เป็นจุดสำคัญที่สุดของตำรวจ ความซื่อสัตย์จบ เท่านี้คุณมองหน้าประชาชนได้ ประชาชนคือเราไม่ถึงกับว่าเป็นเจ้านายแต่เป็นเราต้องใช้ เราต้องให้เกียรติเราต้องให้โอกาสเราต้องรับใช้เขาเราต้องทำงานเขาแค่นี้ผมฝากไว้เพราะว่าเวลาคนด่าตำรวจแล้วผมอย่างนี้ผมก็ ผมก็ตอบไปทีนึงเลยผมก็เป็นตำรวจแต่ว่า ขอให้โทษทีเถอะครับขอให้ด่าตรงตรงคนที่ด่าเราอย่าไปเหมารวมตำรวจเหมารวมตำรวจแล้วผมผมไม่ไม่เดือดร้อนอะไรแต่ว่า ไอ้ตำรวจดีๆก็จะเสียใจ ฝากแต่ว่าท่านต้องดูแลตำรวจนะครับโดยเฉพาะกตตรสนกตรทมกตรนครบาลกตรนี่คณะกรรมการตรวจสอบขอให้ท่านตรวจสอบอย่างจริงจังนะครับไม่ใช่แต่เป็น อ๋อเอาเท่าแก่เอาพรรคพวกขึ้นมาเป็นแล้วก็ happy กันอยู่ ประชาชนทุกคนนั้นคือคนที่เราจะต้องดูแลไม่ใช่เฉพาะกลุ่มนี้ แล้วกตรทุกท่านก็ต้องช่วยตำรวจนะครับตำรวจดีก็ช่วยส่งเสริมตำรวจไม่ดีก็ ต้องเตือนต้องดูต้องระวัง แล้วจะช่วยตำรวจเราดีขึ้นครับ
อืมโอ้โหนะครับเป็นแง่คิดที่ดีและมีเรื่องหนึ่งที่ผมถือว่าเป็นแง่คิดที่ดีมากนะครับและเพื่อนๆสามารถเอาไปปรับใช้ในทุกสาขาอาชีพได้เลยเรื่องที่ท่านบอกว่า เราจะมีรายได้หนึ่งร้อยแต่เราคบกับเขาเป็นพี่น้องกันได้ตลอดชีวิตหรือจะไปหักเขาเลยหนึ่งแสนบาท หนึ่งหมื่น บาทแล้วเขาก็เกลียดเราไปตลอดชีวิตเลยสาปแช่งเราไปตลอดชีวิต นะครับอันนี้ผมชอบทฤษฎีตรงนี้มากเลยครับ
เป็นเป็นเรื่องจริงครับเดี๋ยวนี้ผม
ใช่ครับใช่
ให้ผมร้อยบาทแล้วเป็นเพื่อนผมแล้วก็กินกันได้ตลอดชีวิตพวกมีคนที่เขามีน้ำใจปีมงปีมาแล้วก็มาเยอะแต่ว่าเฮ้ยงานนี้กู แล้วก็จบแล้วก็ด่า
ใช่สาปแช่งกันไปตลอดชีวิต
มันมันไม่ใช่มันไม่ใช่ ไม่ใช่เราจะรวยกันมาได้เพราะตรงนี้
ครับ
บนความสาปแช่งคนอื่นนี่บน บนทุจริตอ่ะ
ครับ อันนี้ดีครับดีมากๆนะครับและนี่ก็คือเรื่องราวทั้งหมดนะครับที่ได้สมใจผมแล้วนะครับแล้วก็ตั้งแต่ร้อยตรีจนมาจบที่ร้อยเอกผมก็ลุ้นเอ๊ะวันนี้จะจบไหมนะท่านมีเวลาเดี๋ยวท่านต้องไปงานต่อสุดท้ายได้มาจบร้อยเอกเอ่อมาจบที่พลตำรวจเอกนะครับจากร้อยตรีมาจบพลตำรวจเอกได้ครบจบกระบวนท่าและนี่คือแขกรับเชิญคนพิเศษของเรานะครับผม โอ พี พี ขอบคุณท่านสุนทรสายขวัญด้วยนะครับสวัสดีครับ
ครับขอบคุณครับผิดถูกอะไรก็ไปด้วยนะครับ
ขอกราบเรียนเชิญ เอฟ ซี รายการ โอ๊ค วี ไอ พี ผู้ใจบุญทุกท่านนะครับร่วมทำบุญสร้างศาลาการเปลี่ยนที่วัดมาลาบ้านขามป้อมตำบลขามป้อมอำเภอเปียนน้อยจังหวัดขอนแก่นนะครับ เพื่อนๆสามารถร่วมปัจจัยไปบริจาคร่วมบุญกันได้โดยโอนไปที่เลขบัญชีธกสที่ขึ้นหน้าจอนี้ได้เลยหรือติดต่อสอบถามทางเบอร์โทรที่ขึ้นหน้าจอนี้ได้เลยนะครับสุดท้ายขออนุโมทนาบุญทุกท่านที่ร่วมทำบุญขอให้เจริญรุ่งเรืองประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานมีเสบียงเลี้ยงตัวทั้งชาตินี้และชาติหน้าตลอดไปนะครับสาธุครับ ขอกราบเรียนเชิญ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับร่วมทำบุญสร้างโบสถ์ที่วัดสถิตชลทานหรือวัดไร่จังหวัดปัตตานีนะครับตอนนี้ ก็ได้สร้างดำเนินการไปส่วนหนึ่งแล้วนะครับยังรับโอนรับบริจาคอยู่นะครับขอกราบขอบพระคุณและขอร่วมอนุโมทนาบุญกับทุกๆท่านนะครับขอให้เจริญรุ่งเรืองร่ำรวยเฮงๆไม่เจ็บไม่จนตลอดปีครับผม